วันนี้เป็นวันครบรอบ 48 ปีแห่งวันราชาภิเษกสมรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ซึ่ง 48 ปีดังกล่าวนอกจากจะเป็นห้วงเวลาที่ทรงเป็นคู่บุญพระบารมีต่อกันแล้ว ยังเป็นห้วงเวลาที่ทำให้พระสงฆ์นิกรทั่วหล้าอยู่ดีกินดี ภายใต้ร่มพระบารมีด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพิธีราชาภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระคู่มั่นเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 ณ วังสระปทุม วันนี้ในอดีตจึงเป็นวันมงคลที่พสกนิกรต่างปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ที่องค์พระประมุขอันเป็นที่รักเทิดทูนมีพระราชินีเป็นคู่ขวัญอยู่เคียงข้างพระวรกาย จวบจนถึงวันนี้เป็นเวลาถึง 48 ปีแล้วที่ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นคู่บุญพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับเป็นเวลาที่ทรงคุณค่าเป็นเวลาแห่งประวัติศาสตร์เพราะนอกจากจะทรงทำหน้าที่บุพการีที่ประเสริฐต่อพระราชโอรสพระราชธิดาและทรงเป็นปู่ย่าตายายที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาแก่บรรดาพระราชนัดดาด้วยแล้ว ทั้งสองพระองค์ยังทรงอุทิศและทุ่มเทพระวรกายดูแลทุกสุข ทรงเอาพระทัยใส่ต่อความเป็นอยู่ของราษฎรทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทรงมอบให้แก่ทุกคนคือการพัฒนางานในด้านต่างๆทั้งการสร้างอาชีพรายได้เกี่ยวกับเกษตรกรรม เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัว กับการบรรเทาทุกข์ด้วยการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองหลวงซึ่งปรากฏเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย เช่นโครงการแก้ไขปัญหาจราจรโครงการทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนี โดยเฉพาะในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำขณะนี้ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงเพื่อให้ประชาชนนำไปปฏิบัติสามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยไม่อดอยาก ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญต่องานพัฒนาด้านการเกษตร รวมทั้งการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงสนับสนุนงานหัตถกรรมพื้นบ้าน โดยใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นเช่นการทอผ้าไหมผ้าฝ้ายจักสานเซรามิกเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวอีกทางหนึ่ง ซึ่งนอกเหนือจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมฝีมือชาวบ้านให้คงอยู่ตลอดไปด้วย สองแนวพระราชดำริดังกล่าวจึงประสานกลมกลืนไปในแนวทางเดียวกันได้เป็นอย่างดี ดังนั้น 48 ปีที่ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นคู่บุญพระบารมีต่อกัน จึงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประสบนิกรทั้งหลาย และที่สำคัญยังเป็นเวลาที่มีค่ายิ่งต่อทวยราช สมกับที่ประสบนิกรเทิดทูนให้เป็นพ่อพระแม่พระในดวงใจตลอดกาล
สมเด็จพระเท